ปิดฉากโคตรตำนานกองกลางไปอีกหนึ่งคน โทนี่โครสประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โทนี่โครสนะครับผมตัวเขานั้นได้ตัดสินใจประกาศแขวนสตั๊ดแล้วนะครับ โดยจะอำลาสโมสรเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้ทันทีนะครับ และจะลงเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ให้กับทีมชาติเยอรมันเป็นรายการสุดท้ายของเจ้าตัวนะครับ มิดฟิลด์พรสวรรค์สูงชาวเยอรมันนะครับเหลือสัญญาฉบับเดิมกับราชันชุดขาวจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ จนกระทั่งล่าสุดนะครับตัวเขาเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาออกไป แล้วก็เลือกที่จะปิดฉากอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวหลังจบฤดูกาลนี้เลยนะครับในวัย สามสิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับ โดยเจ้าตัวนะครับผมก็ได้กล่าวอย่างสุดซึ้งจนถึงก้นหัวใจว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบสี่ วันที่ผมนั้นเปิดตัวกับสโมสรเรอัลมาดริดมันคือวันที่เปลี่ยนชีวิตผมชีวิตของผมในฐานะนักฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะบุคคล เป็นการเริ่มต้นบทใหม่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หลังจากผ่านไป สิบ ปีเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลบทนี้ก็จะสิ้นสุดลงแล้ว ผมจะไม่มีวันลืมความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้เลย ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับผมด้วยใจที่เปิดกว้าง และไว้ใจผมมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมอยากจะขอบคุณชาวมาดริดต้าที่รักสำหรับความรักและความรักที่มีให้ผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ขณะเดียวกันการตัดสินใจครั้งนี้หมายความว่าอาชีพของผมในฐานะนักฟุตบอลนั้นจะสิ้นสุดลงในฤดูกาลนี้หลังจบการแข่งขันศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ อย่างที่ผมเคยพูดมาโดยตลอดว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นจะเป็นสโมสรสุดท้ายของชีวิตของผม ผมจะมีความสุขและภูมิใจที่ในใจของผมนั้นพบกับจังหวะที่เหมาะสมในการตัดสินใจและสามารถเลือกได้ด้วยตัวเอง ความทะเยอทะยานของผมคือการจบอาชีพการค้าแข้งด้วยประสิทธิภาพที่สูงสุดเสมอ จากนี้ต่อไปคงมีแต่ความคิดหลักอยู่ข้อเดียวนั่นก็คือแชมป์ยุโรปสมัยที่ สิบห้า ก็นี่แหละครับผมคือคำกล่าวของเจ้ากองกลางมหัศจรรย์ของโลกอย่างโทนี่โครสนะครับโหสารนี้ถือว่าซึ้งจนถึงก้นบึ้งหัวใจ เหมือนที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นเลยแหละครับผมถ้าหากเจ้าตัวนั้นปิดฉากอาชีพกับสโมสรเรอัลมาดริดด้วยการคว้าแชมป์ยุโรปกับมาดริดอีกเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่สุดติ่งกระดิ่งแมวพอสมควรเลยนะครับและถ้าหากยิ่งไปกว่านั้นนะครับสามารถคว้าแชมป์ยูโรกับทีมชาติเยอรมันได้เนี่ยโอ้โหก็น่าจะยิ่งเป็นอะไรที่ perfect เอามากๆของการแขวนสตั๊ดเลยแหละครับผมโอ้โหสุดจริงๆนะครับสำหรับกองกลางรายนี้นะครับอายุเพียง สามสิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับไม่น่ารีบแขวนสตั๊ดเลยนะครับผมเสียดายฝีเท้านะครับด้วยร่างกายเจ้าตัวนั้นก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับฝีเท้าก็ยังสามารถเล่นได้ในฟุตบอลคลาสสูงๆนะครับผมแต่โอ้โหก็ถือว่าน่าจะอิ่มตัวพอสมควรแล้วครับสำหรับผลงานที่เจ้าตัวนั้นได้รับกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับใครๆก็อยากจะแขวนสตั๊ดในจุดที่เรายืนอยู่สูงที่สุดกันทุกคนแหละครับเอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะครับผม